สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับผมว่าจะนอนก็ไม่ได้นอนอีกแล้วครับมีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้วครับ teaser มาอีกแล้วนะครับของตลิสเนี่ยโอ้โหรอบนี้ต้องบอกว่า ผมไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากเดาทางเพลงน้องไม่ถูกจริงๆนะครับคือปล่อยมาแต่ละครั้งอ่ะไม่ซ้ำแบบกันเลยนะครับอย่างตัวก่อนหน้านี้เนี่ยผมชอบในเรื่องของ sound เนาะที่มันกระตุ้นแล้วมันทำให้รู้สึกแบบมันเดือดนะครับซึ่งตัวนี้เรื่องของ sound ก็มาดีอีกเหมือนกันแล้วก็แบบตุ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 บคือแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นอีกแล้วครับแล้วก็ในลุคของน้องที่มาในครั้งนี้นะครับมากับผืนน้ำเงาสะท้อนแล้วก็เต้าลิสนะครับซึ่งผมมองทีแรกแว็บแรกเนี่ยเห็นที่มีโซ่ห้อยลงมานะครับกับตลิสชุดแบบนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean เลยนะครับไม่รู้ว่าหลายๆคนคิดเหมือนกันไหมเนอะออกแนวเหมือนโจรสลัดสาวเท่ๆเหมือนกันนะครับซึ่งก็เดือดอีกเหมือนกันนะครับแล้วแบบทรงผมของน้องเนี่ยพอผมยาวแบบเนี้ยน้องดูดุและก็เข้มมากๆครับแต่ว่า teaser ตัวนี้เนี่ยผมก็เดาทางไม่ถูกจริงๆอ่ะเหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าแบบแต่ละตัวมาไม่ซ้ำกันเลยนะแล้วน้องมานั่งห้อยโซ่แบบโหนโซ่แบบเนี้ยแบบแล้วจังหวะที่กล้อง close up เข้าไปที่ดวงตานี่คือแบบโอ้โหกินขาดเลยครับคือเป็น teaser ที่แปลกแล้วก็แหวกนะซึ่งจากประสบการณ์ที่ฟังเพลงแล้วก็ดู teaser ของศิลปินเวลาเขาปล่อยออกมาเวลาที่จะออกเพลงใหม่ออกอัลบั้มแบบเนี้ยซึ่งผมต้องบอกเลยว่างานของลิซ่าเขาดูเป็นเหมือน งานศิลป์งาน art อะครับคือจะมองว่าเป็นงานเพลงก็ใช่อะแต่ว่ามันแฝงไปด้วยความ art ความศิลป์ความเป็นตัวตนนะครับซึ่งแต่ว่าก็ตื่นเต้นมากๆแหละที่ได้เห็น teaser ออกมาอีกแล้วนะครับแล้วก็มันสะท้อนความเป็นตัวตนของลิซ่าจริงๆนะครับผมเชื่อว่าน้องคงมีอะไรหลายๆอย่างที่อยากถ่ายทอดให้เราได้รับรู้อะครับผ่านทาง teaser นี่แหละคือแน่นอนแหละครับว่าเป็นอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองอะเขาก็คงอยากใส่ตัวเองเข้าไปเต็มที่ในนั้นเหมือนกันแล้วก็เต็มที่กับตรงนี้มากๆนะครับเชื่อว่านี่แหละคือความติดความ art ในตัวของน้องที่ใส่เข้ามาในแต่ละ teaser ที่ปล่อยออกมานะครับซึ่ง ยิ่งปล่อยยิ่งถูกใจคือแบบแหวกได้อีกไหมแปลกได้อีกไหมคือไม่กล้าตั้งคำถามแบบนี้เลยครับเพราะทุกครั้งที่ปล่อยออกมามันมีความแปลกความแหวกแฝงให้เราคิดอะไรอยู่เสมอเลยนะครับกับตัว teaser ของเต้าลิสเนาะซึ่งแหมคืนนี้ก็คงจะหวีดกันอีกแล้วนะครับเชื่อว่าทุกคนกำลังตื่นเต้นอยู่แน่ๆเลยนะครับ วันนี้ก็นี่ครับอัปเดตกันก่อนนอนอีกสักหนึ่งรอบกับ teaser เต้าลิสตัวนี้นะครับถูกใจครับอารมณ์โจรสลัดมากเลยผมชอบนะหลายๆคนคิดว่าอารมณ์เป็นแบบไหนลองมาแชร์กันดูนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ Good night ครับ